ดีค่ะ วันนี้อยู่กับตุ๊ตะ ตุ๊ตะคนสวย ตุ๊ตะคนสวยอ่าฮ่าฮ่าฮ่านะไปแล้วค่ะ มันนี่กะอันปิดร้านแล้วจ้า เอาลูกศิษย์มาส่งอัน
ไหน สวย
มาส่งไอเคนเนาะ
สวยเหรอ สวยไหมคะ
แต่เอิญไอเคนวันเดียวได้ดี
สวยไหมคะ ดูดีกว่า
ละกันก็เลย ขึ้นมาถึงบ้านจ้ามาหาตุ๊ตะ พอเออแจ๋วบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวมื้ออื่นให้หนูอั่นมาไล่ขายกระเป๋าให้อาแจ๋ว
ไหนไหน
อืมพูดนะ วันนี้ก็อยู่กับตุ๊ตาค่ะตุ๊ตาตอนแรกนึกว่า
เข้าไปเร็ว
น้องจะนอนแล้ว
ไหนหนูเข้าไปสิ
ที่ไหนได้น้องเพิ่งตื่นค่ะ
เข้าไปเข้าไป
เอียงเนาะวันนี้ อะไรคะ อะไรคะ
เข้าไปไหม
สงสัยมันสงสัยอย่างวะนี่
ไหนคะ ไหนไหน
แล้วก็วันนี้อยู่กับอ่าพี่ลักกี้ชาแนลนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะบออันเพิ่นเบิงอันนี้พี่ลักกี้นะเพิ่นเพิ่นพาน้องเบิงไลฟ์สดของอะไรนะ
จบ จบแล้วจบแล้วค่ะ ของพี่เวียงนฤมล
พี่พี่เวียงนฤมล
มันมันจบแล้วค่ะมันจบแล้วจบแล้ว
เพิ่นนะ เพิ่นงอแงอันไล่เพิ่นจบหาหายังให้เพิ่นเบิงแหน่
จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วนี่ไงนี่ไง
หาคลิปย้อนหลังก็ได้
ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครเอ่ย
นะ
ใครเอ่ย ใครเอ่ย
เพิ่นอันอันนี้
ใครเอ่ย หายซะเนาะ หายยานคนหายอยู่นี่
<laughs>
ใครเอ่ย ใครเอ่ย
เมื่อกี้เพิ่นนั่งตักพี่รัก
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องพ่อหนู
เบิ่งอันไลฟ์สดของพี่เวียงนฤมลเนาะจ้าออกงานเพิ่นนั่งเบิ่งนำกันดีดีมาหันก็บ่ได้ถ่ายคลิปอันไว้
นี่ใครเอ่ย ใครเอ่ย
นะ
ใครเอ่ยคะนี่นี่คนนี้
เพิ่นนั่งเบิ่งนำอันเพิ่นดีดี
อุ้ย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 นี่ไง
เป็นหยังหนูเป็นหยัง
นี่ไง ก็เห็นเจ้าของเนาะเพิ่นเห็นเจ้าของ ใคร
อืม
โอ้ยอย่าให้ซะเนาะ ไม่ให้ดูหรอก เดี๋ยวหนูจะร้อง
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วก็ไปหาแนวกินให้นาริตะเนาะค่ะ
ไหนคะ
คะ อะไรคะ
ไหนไหน
ป้าแจ๋วบอกว่าเดี๋ยวหาแนวมาให้น้องกินซ้ำหนูซ้ำหนูมาหา
ไหนไหนไหน ไหน
นาริตะก็เพิ่งตื่นค่ะเดี๋ยวว่านอนไปหาชั่วโมงว่าสัน
ฮะ ไม่มี ไม่มีแล้ว
แล้วคืนนี้หนูจะนอนอีกทีตอนไหนคะ
ไม่มีแล้ว กลับบ้านแล้ว
ไปไหนคะไปไหนคะ ยานุกับเขาไปที่ละหนู
เข้าไปเลย หนูเข้าไปไป
เขาไปเป็นบ่คะน่ะ
หนูเข้าไหม เข้าไหม เข้าไปเข้าไป
โอ
เข้าไป
้คือได้บ้านอันตาหักแท้เนาะ
ใครเอ่ย บ้านใครเอ่ย บ้านใครเอ่ย บ้านใครคะ ไม่อยากเข้าจังเลย อยากเข้าไปจังเลย
เข้าไม่ได้ค่ะดูตัวพี่รักด้วยค่ะ
อยากเข้าไปจังเลย เข้าไหม
ป้าบอกว่ารอข้าวเย็นก่อนนะคะคนสวยถึงจะได้กินข้าวเนาะ
อะใคร ใครคะ ลูกกลัวไผ่
ไหนไหนไหนข้างในมันมีอย่าง
ยุ่งกันแล้วยุ่งยุ่งที่ยุ่งสิกัดหนูเลยนะ
ยุ่งบ่คุณน่ะ
ยุงจะกัด
เข้าไปค่ะ
เข้าไปไหม ไม่เข้าค่ะ
ไม่เข้าไปใช้ เพิ่นเห็นอันป้าแจ๋วไปตามหาป้าแจ๋วป้าแจ๋วเดินออกไปทางนี้
ไปตามหาป้าแจ๋ว ของใครนี่ตุ๊ตะ ตุ๊ตะ
เฮ้ย เฮ้ย ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวคน
โอ้ยมันยิ้มอ่าอ่าอ่าแลกกันไหม อ่ะแลกกันมามาโอ้
โอ้แลกกันกับโทรศัพท์ไอ้แลกกันแลกกัน
โอ้โอ้ แลกกัน แลกกันแล้ว
ไหนบีบให้ดาวฟังกันดู
บีบตรงนี้นี่นี่ เอา
อ๋อ
เอาเอาเอา
ตรงเลยเหรอเจ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ บีบบีบให้มันดังหนูบีบดัง
ไหนหนูบีบตรงไหนหนูบีบตรงไหน ฮะ
บ้านยุ่งเขา บ้านยุงเข้า
นุ่มกัดเลยลูก
บ้านยุ่งเขาแล้ว
มันคือว่าห้องอีกอีกล่ะ ฮะ มันคือว่าห้องอีกอีกล่ะ
โอ้ยบ้านยุ่งเขา
นุ่มเสียยากกว่า
<laughs>
บ้านน้องยุงเขา
แก้มหนูแดงจังเลยตุ๊ตะ นะ
อะไรคะ
<laughs> สงสัย
อ่าอ่า
<laughs> ไหนไกลบ้างโทรศัพท์
ในไกลถึงโทรศัพท์เขาเลยวะ
ไหนมาบีบให้ฟังกันดู
ตกลงจะเอาอะไร
อ้าวอ้าวอ้าวเอาทั้งสองค่ะเอาทั้งโทรศัพท์ด้วย
อ่าอ่าโอเคโอเค
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
ปลดล็อกก็ได้ อืมอืมอืมโอเคโอเคอืมอืม
อ่า
อืมอืมอืมอู้ อู้
<laughs>
ปิดแมสจะร้องไห้ใส่กันไหม
นะยืนนิ่ง
ไปเจาะตามันละบัดนี้
ยืน
ไปเจาะตามันละบัดนี้
จ้าอะไรคะ
อืม
อะไรหนูเอาอะไร ฮะ ไหนบีบให้ฟังกันดู
แล้วจะเข้าบ้านแล้วกัน
อยากเข้าบ้านเหรอคะ
ก็ยกขาเพิ่นลงเขายุ่งเขาเนาะ เขาดิล่ะเขาดิล่ะ เข้าไหม
นะว้าย ว้ายวู วูมาหยอกกันอันพานอันมุง จ๊ะเอ๊ะ อาจ๊ะเอ๊ะ อาจ๊ะเอ๊ะ
เพิ่นบ่กล้าเขาดอก
อาจ๊ะเอ๊ะ มาเข่าทางพี่ที่ละหนูนี่นะ
เข้าไหม มัดให้แล้ว
อาจ๊ะเอ๊ะอาจ๊ะเอ๊ะ
มัดให้แล้วอื้ออื้ออื้อ
อืม
อื้อ อื้อ
<laughs> ฟาดหน้าเด้อ ไม่ใช่จะไหนมาคันนี้ อืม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 กัดหัวไก่แล้วมาไม่เอาไม่เอาไม่เอา มาบีบเลนมาบีบเลนมา หนูกัดอืม นั่นแล้วค่ะ อืม ไปยืนเล่นมุมผู้เดียวนะจ๊ะ เฮ้ย มาผีมา มาผีมา
ลืมขอ ลืมใส่ถุงเท้าให้คุณหนูน้อย
แก้มแดงๆ
ลูกกัดแก้มบ่ หืม
<laughs>
มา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  มาบังเขาบัง มา บังเขาอยู่เนาะบังเนาะ
มาบีบให้ฟังเบิ่งกันดู มานี่มา เฮ้ย กินไก่ เค เอฟ ซี เหรอคะ เป็นไง หนูมีฟันหรือยัง หือ มีฟันยัง
หนูมีฟันแล้วหนูมันเขี้ยวหนูมันเขี้ยวอี
หนูมีฟันแล้ว เคี้ยว
มันเขี้ยว
มัน ว้าย เหี้ยละ
อ่ะอ่ะอ่ะมามามาขอขอก่อนมาเช็ดก่อนเร็ว มาเช็ดก่อนมาเช็ดก่อนค่ะ
เอาออกมา ไม่เอา ไม่เอา จ๋า จ๋า จ๋า
ไม่เป็นไรเช็ดแล้ว
เอาอะไรคะเอาอะไรคะ เออ
ค่ะค่ะกินเลยไม่เป็นไรค่ะ
เออเออ มาดิล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะกัดเลย
หัวเพิ่นหยองเพิ่นนอนน้ำตาตื่นเนาะจ้า หนูนอนเพิ่งตื่น
หนูเพิ่งตื่นค่ะหนูนอนตั้งห้าชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ป้าจะบอกว่าหนูนอนตั้งห้าชั่วโมง
ค่ะค่ะค่ะมามาอืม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 
เป็นไง เอ้า นั่งตักพี่ลากแล้วจ้า
อ่ะอ่ะเปลี่ยนกันทีนี้
อ่ะได้โทรศัพท์แล้ว ทิ้งไก่
ไม่ทิ้งหรอกเขาไม่ทิ้งไก่หรอก
ได้โทรศัพท์แล้ว ไม่ทิ้งไก่ เพราะหนูอยากกินไก่
นี่
เค เอฟ ซี ป่ะ
นี่ นี่ นี่
ฮะ จ๊ะ
อืมอืมอืม
อาย
อายอายมาเช็ดก่อนมา ติ๊กจูติ๊กจูอยู่ไหน
อิหยังคือเฮ็ดหน้าจุงุกจั่งซั้นหือ
ปลดล็อกแบบนี้ค่ะปลดล็อกแบบนี้นี่นะคะนี่นะนี่นี่นี่อ่ะอ่ะ
นะ อ่ะ
<laughs> มันจะกดไลฟ์สดไม่ได้นะคะ
<laughs> หนูจะไลฟ์สดหน้าหนูให้ ให้คุณผู้ชมดูใช่ไหมตุ๊ตะ คุณนะเบิ่งหน้าเพิ่นจ้า เบิ่งหน้าเพิ่นจ้า อันตุ๊ตะน้อยจะกินข้าวไหมเนี่ยหรือว่าอิ่มนมแล้ว
หนูอิ่มนมอยู่ค่ะหนูอิ่มนมอยู่ค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ โหลค่ะหน่อยเร็ว
ตุ๊ตะน่ารักค่ะตุ๊ตะน่ารักค่ะ หนูอยู่
อืม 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 นั่นน่ะเต็มจอค่ะ เอ้า
อ๋อตอนนี้อ้าวอ้าวอ้าวหนูโมโหแล้วหนูปาโทรศัพท์แล้วค่ะ
ว้าย นะ
ไป
ไป ไปไปใช้
กินข้าวไหมกินข้าวไหม มัมมัมไหมมัมมัมไหม มัมมัมกับป้าแจ๋วไหม
นั่นไง มัมมัมกับไก่ เค เอฟ ซี
อ่ะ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 
ได้คุณน่ะ มันใส่ ใส่เขียวกัด
อืม ไม่เป็นไรค่ะเช็ดแล้วทำความสะอาดแล
อร่อยไหม
วน้องเล่นได้
อ่า
อ่ะ
คืออาปากอย่างนั้น
หนูเป็นอะไร หนูเป็นอะไรคะ ฮะ หนูเป็นอะไร
เอออืมอืมมันเขี้ยวอืมมันเขี้ยว
โอ๊ยเจ็บจังเลย โอ๊ยเจ็บจังเลย โอ๊ยเจ็บจังเลย
อ่ะตีมือพี่เลย
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะก่อน ไหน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 ใครเอ่ย
หนูเจออะไรกับพี่ดาว คะ
ใครเอ่ย ใครเอ่ย
ใครเอ่ย
ใครเอ่ย
ใครเอ่ยอู
ใครเอ่ย
้ เอาอย่าง
หนูหิวเข่าวบ่นั่นเออนั่ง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 
เออเออเอาอยากนั่งบ่อ่ะอยากนั่งมา
จะนั่งตักนั่งตักโอเคโอเคเออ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 
นั่งตักเหรอ อะไรคะ
เล่นไก่เล่นไก่กับหนู
อะไร นี่เหรอ ดูนะดูนะ
<laughs> เอาคนนี้ยังคือมักเสียงไก่เนาะ
หนูชอบเสียงไก่เอาเอาเอาไปให้เอาไปให้อันพี่เลยน้ำล่ะ
มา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 
อืม อืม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 อ่ะเต้นเต้น เออ คือหัวใจยิ้มใส่กล่องเห็นอีหนู ฮะ คือหัวใจยิ้มใส่กล่องเห็นอ้าวอ้าว โอ้
เอาจะเข้าหนูก้ม
จะเข้าบ้านเหรอ
หนูก้มสักหน่อยหนูก้มลงสักหน่อยเร็ว
หนู
ถ้าหนูไม่ก้มน้องก็ไม่ลงได้แล้ว
หนูกับข้านเข่าติล่ะ ตุตะ พนักเสียงไก่ จ้าเอ๋ตุตาขา เพื่อนนะเพื่อนเล่นบ้านมันเดียว นะ หนูอยู่กับบ้านค่ะ หนูอยากเข้าบ้านเหรอคะ ใช่ไหมหนูอยากเข้าบ้านไหมนั่นน่ะ จ้าเอ๋ อาจ้าเอ๋ โอเคค่ะตอนนี้น้องก็เตรียมตัวนอนแล้วนะคะแต่คนสินอนหลับบ่พูดจะสินอนยามใด อุ้ยหนูอย่าเล่นนุ่มนั่นน่ะไหนไหนไหนมันหกใส่ตัวเอง
อย่า
เออโอเคโอเคโอเค
อุ้ยหนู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 
นะ แล้วก็ เรื่องอย่างเฮ้อน้องน้องน้องก็จะกินยาป่ะนี่ มันนะ
นั่นนั่นตีล่ะนั่นตีล่ะข้อเปียกหมดแล้ว
เอาเอาอีหยัง
หนูเช็ดเองหนูเช็ดเอง
เอาเอา
เช็ดเองค่ะเร็ว
จ้าเดี๋ยวจะได้กะ
เช็ดเช็ด
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้กะฝากติดตามช่องน้องดาวแสงทองฟินแลนด์ทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube เลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายหุ่นนะจอย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะตุ๊ตะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายไหนลูก
บ๊ายบา
เออนะคุณบ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
คุณเออบ๊ายบายละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ